เซตนี้ สามร้อยสิบเก้า บาทรับไหมคะ ปกติ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มีประกัน หนึ่ง ปีส่งฟรีมีปลายทาง สว่างตลอดคืน อีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
เอ๊
ใช่ค่ะ ใส่ตะกร้าเลยนะคะ
ใส่ตะกร้าเลยนะคะ
พอแล้ว
เจ้า ด้นมือด้วยลายดูกงู ราคาพิเศษที่สุดสำหรับวันนี้นะเจ้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทเจ้า
ไปได้เลยออกแดดนะคะ
ช่วงนี้แดดแรงมากเลยนะคะ ถ้าทุกคนไม่พกพาสเปรย์กันแดด
ร้อนร้อน
แนะนำตัวนี้เลยค่ะ All Day Right เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ
ใช่ค่ะ
หมด
เลย
เอาจ้ะค่ะ ตัวนี้ตัวตึงใน TikTok นะคะ โลชั่นผิวขาวสูตร วิตามินซี ทาแล้วผิวชุ่มชื้น เนียน มีกลิ่นหอมหอมนะคะ
เฮ้
หนึ่งสองสาม
มาเวลค่ะ ดูแลสุขภาพ คุณแม่ต้องมีนะคะ
มาเวลหน้าจอเปลี่ยนสีและความดันที่วัดได้ สีเขียวความดันปกติ สีเหลืองความดันโลหิตค่อนข้างสูง สีแดงความดันโลหิตสูง ระบบเสียงภาษาไทย ที เอช ตั้งเวลาปลุกเพื่อเตือนการวัดความดันนะคะ
ความดันสูงต้องเครื่องวัดมาเวลนะคะ
ใส่ตะกร้าเลยนะคะ
ค่ะ เจ้า
สนใจใส่ตะกร้าเลยนะเจ้า ใจสะดวกสบายนะเจ้า อ่ะ เอาละ
ธรรมชาติเจ้า
โมดิโซลาร์เซลล์นะคะ